GadgetDoor สวัสดีครับครับผมในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิวนะครับผมเป็นปากกานะครับรุ่นใหม่จาก Chuwi นะครับตรงนี้เลยจะเป็นรุ่น Hipen H3 นะครับก็เป็นปากกาสำหรับตัว Hi13 นะครับรุ่นใหม่ของเราที่ เพิ่งมาวางจำหน่ายไม่นานนะครับผมก็เดี๋ยวมา เริ่ม ดูกันเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตาของปากกานะครับจะดูเรียบๆนะครับ ก็จะมีอันนี้ไว้จะหน้าตาจะคล้ายๆคลิปหนีบกระดาษนะครับเอาไว้แนบกับเอกสารนะครับผมหรือกระเป๋าเสื้อนะครับตรงนี้เป็น คลิกนะครับอันนี้จะไปตั้งค่าอีกทีนะครับผมในโปรแกรมก็มันจะเป็นคลิก ใช้งานปกติจะเป็นคลิกซ้ายคลิกขวาได้นะครับผมแล้วก็จะมีถ่านนะครับแถมมาให้ในกล่อง ครับใช้เป็น พลังงานของตัว ปากกานะครับเวลาใส่ถ่านเราก็เปิด ตูดมันออกอย่างนี้นะครับแล้วก็ แกะถ่านใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย โอเคถูกแล้ว ก็หมุนกลับเข้าไปอีกทีนะครับ ปึ๊บใช้งานได้แล้วแค่นี้นะครับไม่ต้องทำอะไรก็นี่เราก็จะเขียนได้เลยปึ๊บมันก็จะติดเลย นะครับทีนี้มาดู ในส่วนของคุณภาพของปากกาของรุ่นนี้กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดที่ตัว Sketchpad นี่นะครับลอง ดูนะครับตัวนี้มันจะสามารถรับแรงกดได้หลายระดับเลยนะครับผมก็คือถ้าเรา กดเบาๆนะครับก็จะเป็นเส้นบางนะครับกดหนักนะครับกดหนักกดแน่นมันก็จะเป็นเส้นหนา นะครับมาลองเขียนกันดูเนี่ยลองลากเบาๆนะครับ เดี๋ยว ลากเบาๆ เบาไป อันนี้จะเป็นเส้นหนานะครับแต่ถ้าเราเขียนเบาๆเนี่ยครับจะเป็นเส้นบางๆบางๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเรากดแน่นๆเลยนะนี่มันก็จะเป็นเส้นหนาอย่างนี้เลยนะครับแล้วลองดูว่าเส้นเนี่ยคือมันจะแบบ smooth มากไวมากเนี่ยมันจะตามปากกาฟุบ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 เลย นะครับเนี่ยเราก็ได้หมดเลยนะครับจะกดเบากดหนักได้หมดเลย นะครับผมปากกาก็มีค่อนข้างแม่นยำนะครับ นี่ลองตีเส้นดู ปึ๊บ ลองกดหนักกว่าเมื่อกี้ปึ๊บมันก็จะหนากว่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Sketchpad ตัวนี้มันก็จะมี ฟีเจอร์ของปากกาให้เล่นกันนะครับผมจะเลือกเป็น สีนะครับความหนาของเส้นก็ได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ก็เขียนได้นะครับผมใครอาร์ตหน่อยก็เอาไปวาดรูปนั่นนี่เล่นได้ลบออกลบออกปิดไม้บรรทัดออกไป ลองเปลี่ยนสี นี่ ลองดูนะครับ เนี่ยสังเกตเมื่อกี้ก็คือวาง เนี่ยตรงเนี้ยมือเขียนเห็นไหมมันไม่ติดเลยรุ่นเนี้ย ครับก็มันจะดีตรงนี้ด้วยคือเราจะใช้การวางมือเขียนได้ นะครับนี่ เห็นไหม ดีกว่าปากการุ่นก่อนๆเยอะเลยครับผมตัวนี้ วางมือเขียนได้ด้วยนะครับแล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์ในตอบสนองก็ค่อนข้างเร็วนะครับเขียนก็ฟึบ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  ฟึบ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  ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัวส่วนของ Sketchpad แล้วก็ตัวเนี่ย Windows Ink ตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานนี่อย่าง Screen Sketch อย่างนี้นะครับมันจะถ่ายรูปหน้าจอ ที่เราเปิดอยู่นะครับแล้วก็เขียนไว้บนหน้าจอได้นะครับจะไว้แบบเวลาทำงานนะครับ เอารูปมาแก้มาวงมาไฮไลท์อะไรเงี้ยก็ทำได้ครับผมแล้วก็เซฟได้เลย ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากทีเดียวนะครับในส่วนของปากกา H3 จาก Chuwi ตัวนี้ก็จะเหมาะมากสำหรับใครที่ทำงานออกแบบนะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมยังไงขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับลาไปก่อนสวัสดี